ประตูอเวจีเปิดออกแล้ว จากรูปเกมแล้วเพื่อนร่วมทีมเราอาจจะเยอะนะครับ แต่ก็ช่างหัวพวกมันนะครับเพราะ late game ผมก็อยู่คนเดียวเหมือนเดิม พวกนี้ปล่อยให้ผมอยู่คนเดียว เพราะมันวิ่งไปตายกันหมดเลย อ่าด้วยความที่มันเป็นช่วงต้นเกมนะครับ ผมก็วิ่งไปวิ่งมาหา gen หานู่นหานี่ไป ของเขิงก็ไม่ค่อยได้เก็บหรอกครับเพื่อนมันก็ก็พวกโลภมากลาภหายนะครับ แย่งของกูหมดเลย เออ เออแต่ตามที่เห็น อันนี้ก็วิ่งหาไป แล้วปุ๊บลอง skill ใหม่อ่ะเพื่อนเจอ Twisted ช่างหัวมันครับกูสนใจแต่เรื่อง <laughs> ชั่วจริงๆไอ้นี่อ่ะวิ่งไป อ่ะปั่นปุ๊บสุดท้ายอ่ะเสร็จ เออ เขาเรียกว่าตัดต่อ <laughs> แล้วก็กว่าจะปั่นเสร็จก็ชาวบ้านก็ปั่นกันหมดแล้วนะก็เก็บ แค่นี้มา แล้วก็ก็กลับไปอ่ะจะมีอะไรว่าชั้นแรก bro skip มาตอนเข้า gen เอ่อ gen บ้าอะไรเข้ามาในลิฟต์นะครับ ก็ อยู่ดีๆคือเฮียบ็อกเทนก็อยากก่ออัตนิวิบากสกรรมคือวิ่งให้ Twisted ไปฆ่าแล้วก็สรุป เออก็ ก็สู่สวรรคาลัยไปแล้วนะมาดูไอ้แดนดี้บ้างมันจะหาอะไร โอ้โห โอ้โห ดูมาทำ โอ้โห คนจนๆได้กินแต่น้ำเกลือ ถึงบ่นไปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเรามาอยู่ชั้นสองแล้ว เราก็ต้องมาทำภารกิจของเรา อ่ะ วิ่งไป วิ่งอะไร พุ่งไปนะครับก็ปั่นไป ก็เดี๋ยวมันก็เสร็จตามเองมัน เสร็จของมันด้วยความเร็วอันพิสดารที่เขาเรียกว่าตัดต่อนะเห็นไหม โอ้โห เร็วจะตาย ใครบอก Scrap ปั่นช้า ดูเนี่ย โอ้โห ปั่นเร็วจะตาย เออจริงๆนะ ท้ายเราก็กลับมาอย่างปลอดภัยหรือเปล่า หรืออาจจะมีใครตายไม่รู้ไม่รู้ตายไปแล้ว เอ่อภัยกลางต่ำสูงการ์ดสามใบโผล่ขึ้นมาไอเฟิลเฉยเลย เอ่อทุกคน เอ่อ เลือกมาสักอย่างดีวะ <laughs> เฮ้ย สรุปมันก็ได้วิ่งมานะครับคือ มันมีประโยชน์ไหมเนี่ยดู stamina ฉันด้วย อีกนิดนึงก็นักวิ่งไตกีฬาแล้วสูงจากการโหวตการ์ดจากพวกไม่ cardio ร่างกายนะครับ ก็จากมันนะครับพวกเราอยู่ชั้นสามแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็วิ่งหาไปวิ่งหามาก็ปัญหาอะไรวะ gen หรือเปล่า ใช่มันหา gen แล้วก็ปัด แล้วก็เสร็จอย่างรวดเร็วแต่ก็ว่าตัดต่อมาเลยความจริงในความเร็วปั่น Scrap นะโอ เนี่ย โหดโหด เนี่ย ผมรณรงค์ให้ทุกคนเล่น Scrap เพราะว่ามันปั่นเร็วกว่าวีเออเนี่ยข่าวจริงไม่มีปลอมเลย เชื่อเลย จริงนะ ได้พวกเราก็ปั่นกันเสร็จแล้วก็เดินกลับมาเข้าลิฟต์เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแค่ชั้นแรกๆใครจะไปตายชั้นแรกๆจริงไหม เออจริงแหละก็ ไม่มี นี่ผมขึ้นมากับร้านขายของโอ้ โอ้โห ดูมันขาย โอ้โห ตะกี้ เออ เออ อย่างน้อยก็ซื้อโค้งมา อย่างน้อยมีประโยชน์อย่างหนึ่งแล้ววะ แล้วก็บ่นอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าสุดท้ายก็ต้องไปตายกันเหมือนเดิมแหละครับ โอ้โห ไอ้ฮิประตูได้เปิดออกแล้ว แล้วก็หาเจนเหมือนเดิม มันก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนเข้ามา พวกผู้ใหญ่บ้านกำลังประกาศโหดเลยเฮ้ยเอ้ย เออ อันนี้ก็หาเจนไปก็หาไม่ยากไม่เย็นหรอกพวกก็ ก็ เออ ก็ ก็หาง่าย แบบ ก็ ก็หาง่ายบอกอะไร อ่า สรุปก็ได้ปั่นเจน แล้วก็เสร็จเจน โอ้โห เร็วมาก แต่ก็ใช้ วี ดี โหมด ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องเลยนะ เล่นสแคป เร็ว เร็วที่สุด โอ้โห โม้ไปเลย เก่งมาก เนี่ย <coughs> กูว่ากูตายแน่ไหมวันนี้ เจออีกเครื่องแล้วก็เสร็จอีกเครื่องแล้ว เออ แล้วผมก็ลืมบอกนิดนึง มีไอ้เบือกที่ไหนไม่รู้ไปตายแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ ก็ช่างหัวมันแล้วครับ ไม่มีเวลาเสียใจแล้วกลับไปดีกว่า โอ้โห เพื่อนร่วมทีมสุดโหดมาก แล้วก็ผีคอนนี่ได้กลับสู่ปรโลกแล้ว เออ ต้องการสามใบผมขึ้นมา เออ เจอไอเฟิลเฉยเลย อะไรอีกแล้ว กลัวอีกแล้วนะเนี่ย อ่า กลาง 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 มาตีไปเนี่ยฉัน ใบกะ อืม ก็น่าจะ <laughs> สภาพ ไม่แปลกแล้วมันเลือกเลือด อ๋อ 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 อะไรวะ อ๋อ อะไรวะ รับชมสิ่งมหัศจรรย์ตะกี้ไป แล้วขออนุญาตตัดไป ด่านที่สิบเลยนะครับ เพราะว่า สุดท้ายพวกนี้ก็ไปตายกันเหมือนเดิม แล้วก็เหลือผมอยู่คนเดียวไปร้านแบสแตนดิ้งบาย bro แอนดี้โผล่กับของขยะอีกแล้ว ไอ้บ่าว โอ้โห ของดีๆไม่ขาย เม็ดคงเม็ดคิดไม่ขายแล้ววะ เดี๋ยวก็ถีบยอดหน้าเลย หยอกหยอกหยอก <laughs> เออก็ช่างหัวมันนะครับ เพราะว่า เออ เราก็ต้องไปเผชิญอันตรายคนเดียวเหมือนเดิมแหละ เออ bro ตัวเวทีที่เปิดออกแล้ว โอ้โห กรมไฟฟ้าตัดไฟกูแล้ว ไอ้น้อง เออ ด้วยความที่ว่าสแคปดิปั่นโคตรเร็วนะครับ ก็เลยกลับมาอย่างปลอดภัย แล้วก็ แล้วก็กลับมาเลือกการ์ดสามใบ เออ อ่า เลือกเท็กซัสวีดีกว่า เพราะว่า นางว่าเราจะปั่นไวก็ปั่นให้มันไวไปอีก เออ ใครบอกคลิปนี้โม้นะ เดี๋ยว ไปถีบยอดหน้าเลย อ่า <laughs> หยอกนะครับ <laughs> ประตูด่านที่สิบเอ็ดก็เปิดออก แล้วก็สัญญาณเสียงแดงสื่อถึงมีคนพี่พยายามจะตัดสายไฟผมอีกแล้ว แต่ก็ไม่ได้ผล พวกด่านตะกี้มันก็ตัดไฟไปแล้ว ก็นะครับ ก็เดินหาปั่นเจน แต่นี่ก็เดินจงกรมจังเลยนะ เออ สรุปก็พุ่งไปใช่ไหม ไม่ มันวิ่งไป เออ แล้วก็ซ่อน แล้วก็ปั่นใช่ไหม อ่า มันปั่นนะครับ แต่มันยังไม่ปั่น กูกลัวงงตัวเอง เดาตัวเองไม่ถูกนี่คืออะไร สุดท้ายมันก็ปั่นเสร็จแล้ว โอ้โห ปั่นเร็วเหลือเกิน สแคปโนหนึ่ง เนี่ยบอกแล้วเนี่ยเล่น scav กัน เล่นกันทำไมเนี่ยวีโอ้กระเป๋าเลิกกระเป๋าเลิกเนี่ยเลิกไปเลยเป็นเนี่ย scav ยกเซิร์ฟแปดคนแปดคนมีแต่ scav โอ้โหโคตร โคตรสุดยอดทีม
What? No, no, all right. I know that sounds bad.
อื้อหือรักเลย เสียงก็จะเบาลงไปบ้างแต่ก็อาจจะฟังรู้เรื่องเหมือนเดิมแล้วครับ แล้วก็เสียงผู้ใหญ่บ้านอาจจะบิวแล้วแต่ เราถึงด่านที่สิบสองแล้วณตอนนี้ผมก็พยายามหา เอ่อเครื่องปั่นน้ำ <coughs> เครื่องปั่นน้ำหมึกนะครับเออตอนนี้ไปไอก่อน อ่าในสุดผมก็เจอน้ำหมึกแล้ว <coughs> ก็ระหว่างนี้ก็เก็บอะไรของจิปาถะอะไรไปนะครับก็ปั่นไป แล้วก็เสร็จอย่างรวดเร็วโอ้โห อืม ก็ตามภาษา scav นะครับ ก็ต่อเครื่องที่สองหน้าประตูทางเข้าตะกี้ไม่ได้ปั่นเพราะว่ามีกุ้งกังน้ำมันหอยมาขัดขวางการปั่นของเรา แต่ก็เสร็จไปอีกหนึ่งราย อืม ง่ายจริงๆวันนี้ ถึงแม้จะง่ายมาสักกี่ครั้งแต่ผมก็มีพลาดบ้าง แล้วก็พลาดไปการพลาดครั้งใหญ่ด้วย ก็ นะครับก็รอดูเอาว่าเกิดอะไรขึ้น บังอาจมากไอ้กุ้งนี่มันกล้ามาตีผมเลยโอ้โห ดูมันดำนะ แต่ยังไงก็ช่างเราก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับโดยที่ไม่เจ็บตัวเพิ่ม เรากลับมาที่ลิฟต์แล้วก็กลับมาเลือกการซ้ำไปของพวกเราได้ แต่แต่ว่า เหมือนว่ามันอยากให้เราตายไวขึ้นนะแต่ผมไม่เอาอะ ประตูนรกเปิดขึ้นแล้วก็ ใช่ครับเป็นด่านเดิม อืม ไปก็ต้องงั้นแหละครับ เราก็ต้องไปปั่นเจนเหมือนเดิม แล้วก็ ใช่เจอไวซะด้วย โอ้ยเกลียดไอ้เครื่องวิ่งดีจริงเว้ย แต่ ก็ยังไงได้นะมันก็เสร็จเอ้าเสร็จแล้วเหรอโอ้ยวิ่งไวจริงเว้ย เครื่องสองเครื่องสามก็ค่อยผ่านไป อืมอะไรกูเนี่ย รถได้เปิดขึ้นแล้ว แล้วแม่บ้านอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง <laughs> ด้วยที่ทิชาสายตาเขาจะสั้น เราก็เลยรอดไม่ได้ แล้วก็ปั่นเจนอย่างรวดเร็ว นี่ไง เวลาที่ไม่ช้านานเราก็เจอเครื่องสองอย่างรวดเร็ว เออ ปั่นไปเลย แต่อาจจะโดนก่อกวนไปบ้าง แต่เราก็ปั่นเจนนี้สำเร็จไป ก็เนาะ ตัวมันปั่นเร็ว มันมาไม่ไกลมาก เราก็เจออีกเจนอีกเครื่องหนึ่ง ถึงแม้เราจะโดนไล่ตอก แต่เราก็สามารถเคลียร์เจนนี้อย่างง่ายได้ โอ้โห สุดยอด อุ้ย เผลอกระพริบตา อืม กาสามใบโผล่ขึ้นมา เออ เลือกอันไหนก็มีประโยชน์แหละ อยู่ด้านกลางอะนะ เราของจริงได้เริ่มแล้ว อือหือ ไอ้